สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบกับรายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ เมื่อกี้มีโอกาสฟังเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่บอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเรา นะครับใครจะขวางเรานะครับ ฟังแล้วมันดูเหมือนแหมฮึกเหิมฝ่ายวิญญาณนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากจะหนุนใจด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าบอกว่าเจ้าอยู่ฝ่ายเราเราเองก็ต้องอยู่ฝ่ายพระเจ้าด้วยนะครับ ก็คือเชื่อฟังแล้วก็ ปฏิบัติตามนะฮะพี่น้องพระวจนะของพระเจ้านะ และโดยเฉพาะยิ่งจริงๆแล้วเราทุกคนก็มียุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ เราจึงอยากหนุนใจพี่น้องหลายครับ บอกพระเจ้าที่จะ ฝึกเรานะครับเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณอีเมนไหมฮะ สามารถที่จะใช้พระคำพระเจ้านะครับซึ่งเป็นพระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ในการที่จะต่อสู้กับยุทธุบายของมารซาตาน และใช้ถ้อยคำของพระเจ้านะครับในการที่จะ พูดหนุนใจผู้อื่น พระคัมภีร์ก็เตือนหลายข้อหลายตอนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้ถ้อยคำของพระเจ้า พี่น้องอย่าลืมว่าถ้อยคำพระเจ้ามีสิทธิอำนาจมีฤทธานุภาพนะครับ เราไม่ควรไปต่อล้อต่อเถียงกับคนหนึ่งคนใดนะครับโดยใช้ความคิดและคำพูดของเรา แต่เราควรจะชี้แจงนะครับ และอธิษฐานขอการทรงนำที่พระเจ้าจะประทานถ้อยคำ ให้กับเรานะครับในการพูดคุย ในการปรับความเข้าใจนะครับ คือเอาง่ายว่า พึ่งพระเจ้าตลอดเวลาแล้วครับพี่น้อง มันมีประโยชน์นะครับหากเราเป็นคริสเตียนแล้วพยายามที่พึ่งพาตัวเองอยู่ เราต้องรู้นะครับพี่น้องว่า เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดจากพระเจ้า พระเยซูตรัสเองเลยนะครับ ว่าถ้าขาดจากเราแล้วท่านทั้งหลายทำสิ่งใดไม่ได้เลยชัดเจนนะ แล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรพี่น้องครับควรอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า นะครับ จะพูดจะคุยจะตักเตือนใครควรอธิษฐานนะฮะ เขาเรียกภาวนาพระคำพระเจ้าไว้ในจิตใจอธิษฐานกับพระเจ้า ถ้ารู้สึกว่าพระเจ้าไม่ต้องการเราพูดนะก็ไม่จำเป็นต้องพูดนะครับ ในบางสถานการณ์ไม่จำเป็นว่าเราต้องพูดนะฮะ ในบางสถานการณ์นี่ การนิ่งเฉยเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของ การเติบโตฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับ ใช่ครับบางครั้งเราอยากจะชี้แจง นะ ให้กับบางคนที่ ทำไม่ถูกง่ายๆนะ แต่บางสถานการณ์นี้ถ้าหากว่า พระเจ้าไม่เร้าใจให้เราพูดนะครับก็ไม่ควรจะพูดนะ สงบนิ่งแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าจะดีกว่า เพราะบางครั้งพลังการอธิษฐานเนี่ย มันมีมากกว่านะครับ คำพูดที่เราจะไปพูดด้วยซ้ำนะ จริงๆแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องหลายๆท่านที่เป็นคริสเตียนที่ยังไม่ค่อยอธิษฐาน เหตุเพราะอธิษฐานไม่เป็นเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับพี่น้อง ที่เราเองต้องปรึกษาพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณหรือว่าศิษยาภิบาลนะครับ โดยเฉพาะยิ่งผู้เชื่อใหม่นะ ผมคิดว่าภายใน1 เดือน2 เดือน3 เดือนเนี่ยควรเป็นการปรับ หรือฝึกฝนนะครับเวิร์กช็อปด้านอธิษฐาน อย่างที่ผมเคยเปรียบเทียบ ถ้าจะให้ใครนะครับ อ่านพีนะสมมุตินะเนี่ยผู้เชื่อใหม่อ่านพีนะเนี่ย 4-5 คนอ่านออกได้หมดครับ อ่านเสียงดังด้วยบางคนนะ แต่บอกให้สมมติผู้เชื่อใหม่แต่ละคนอธิษฐานเนี่ยอย่าว่าแต่ผู้เชื่อใหม่ที่ผู้เชื่อเก่าผู้เชื่อเก่าบางคนนะเชื่อพระเจ้ามาหลายปี เอาบอกให้อธิษฐานหลายคนปฏิเสธนะครับบอกว่าอธิษฐานไม่เป็น ตรงนี้ก็เลยอยากจะเป็นข้อคิดด้วย นะสำหรับแต่ละคริสตจักรนะครับ หรือพี่น้องบางท่านที่ฟังอยู่ว่าถ้ารู้ตัวเองว่า เราเองก็เป็นคนคนหนึ่งนะเชื่อพระเจ้ามานานและยังอธิษฐานไม่เป็นเลยนะ ก็น่าจะกลับใจใหม่ฝึกครับพี่น้องครับ ต้องฝึกนะครับไม่ฝึกไม่เป็นหรอกครับเหมือนกันขับรถนะ ถ้าไม่ออกไปฝึกขับพี่น้องครับไม่ออกถนนเราจะเป็นได้ไงถูกไหมฮะเหมือนกัน นะครับ การใช้เวลากับพระวจนะพระเจ้านะครับและอยู่กับพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณที่มีคุณภาพมีศักยภาพแต่ผมต้องเน้นประโยคนี้นะ ผมไปเจอพี่เลี้ยงบางคนแหมพี่น้องเอาตัวเองไม่รอดเลยครับ แล้วมาคุยโมโอ้อวดว่ามีน้องเลี้ยง4 คน 5 คนแต่ตัวเองพี่น้องโอ้โหเฝ้าเดียวไม่เฝ้าเลยฮะตื่นเช้าไม่ไหว แต่อยากมีตำแหน่งมีหน้าที่นะครับในคริสตจักรอยากรับใช้พระเจ้า ตรงนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะฮะ ไม่อ้อมค้อม อนุใจท้าทายวันนี้พี่น้องครับ ฝึกในการอธิษฐานนะฝึกในการเฝ้าเดี่ยว ฝึกในการประกาศอะไรที่ทำไม่เป็นต้องฝึกนะครับ จนทั้งเราสามารถเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ใช้การได้ในพระราชกิจของพระเจ้าอย่านิ่งนอนใจนะครับ ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะพี่น้องครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในวันนี้นะ ใช่พรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ